มาดูการดึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาดู และก็มาท่องเที่ยวในสวนผลไม้กันที่จังหวัดพังงานะคะ จังหวัดพังงาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาจับมือ 10 บริษัทนำเที่ยวหาดใหญ่สงขลาเจาะตลาดนะคะ Durian Lover ดึงนักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างประเทศเที่ยวสวนผลไม้ในช่วง Green Season ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาและจังหวัดพังงาค่ะได้เดินหน้าในการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลผลไม้ Green Season โดยจับกลุ่มนักท่องเที่ยวสาย Durian Lover ร่วมกับ 10 บริษัทนำเที่ยวจากจังหวัดสงขลาและกลุ่มตลาดต่างประเทศจากมาเลเซียและสิงคโปร์ลงพื้นที่ในการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพังงาโดยนำสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวเมืองเก่าตะกั่วป่าแหล่งท่องเที่ยวแนวแคมปิ้งและเที่ยวชมชิมช็อปในสวนทุเรียนสาลิกาสวนลุงประภาสและสวนเย็นจิตในอำเภอกะปง
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ หวังที่จะเชื่อมโยงการเดินทางจากหาดใหญ่สู่จังหวัดพังงา ผ่านเส้นทางการท่องเที่ยวสำคัญ เช่นย่านเมืองเก่าตะกั่วป่า สวนผลไม้อำเภอกะปง พร้อมเยี่ยมชมโรงแรมที่พักร้านอาหารและสินค้าเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาและเสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลผลไม้ ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2568 ภายใต้แคมเปญกินทุเรียนต้องสาลิกาพังงา โดยมีสวนผลไม้เข้าร่วมกว่า 26 แห่งทั่วจังหวัด คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยในพื้นที่ภาคใต้ และชาวต่างชาติจากต่างประเทศเพื่อนบ้าน เช่นมาเลเซีย สิงคโปร์ ในช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ของปี เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่โดยตรง